มาพบกันอีกนะครับผมณัทชัยนะครับตอนเช้า วันนี้ตอนเช้าผมก็ ไปส่งให้ลูกค้าลูกค้าสั่งมา3ขวดครับส่งให้ลูกค้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็เป็น ผู้ป่วยติดเตียงเหมือนกันนะครับตอนนี้เดินได้แล้วก็อยู่ที่เนี่ย แถวสายไหมเนี่ยครับ เพราะสองท่านก็ ทานต่อเนื่องมีอาการดีขึ้นนะครับ แล้วก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆที่ ป่วยนะครับ เวลาป่วยเนี่ย เวลาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเวลานอน เวลาป่วยเนี่ยนะครับ หมอบอกราคาเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายนะครับต่อราคาไม่ได้เพราะว่า หมอก็ถ้าเกิดไม่มีเงินเนี่ยหมอก็ไม่รักษานะครับไม่งั้น ก็ไม่หายนะครับ ส่วน คนที่ ไม่ป่วยก็ทานตัวนี้ได้นะครับหรือจะป้องกันไว้ก่อนตัวนี้เป็นการสร้างภูมิให้แข็งแรงนะครับ เป็นการ เพิ่ม เขาเรียกป้องกันไม่ให้เราป่วย เพราะเตียง ที่แพงที่สุดก็คือเตียงที่โรงพยาบาลนะครับเวลานอนเนี่ย แพงแค่ไหนก็ต้องจ่ายนะครับไม่มีเงินก็ต้องไปกู้มา ให้หมอรักษานะถึงจะหายนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เรา พื้นฐานคืออยากจะไม่ป่วยนะครับก็ผมแนะนำทานตัวนี้นะครับเอโดซีออกซิเจนนาโนตัวนี้เป็น เพิ่มออกซิเจนในเลือดนะครับคนเราเนี่ย ร่างกาย จะมีภูมิแข็งแรงก็คือ ออกซิเจนในเลือดต้องสูงมากนะครับเกือบจะ 100% ผมนี่ออกซิเจนเกือบจะ 100% นะครับทานทุกวัน นะครับเป็นการป้องกันไม่ให้เราป่วยนะครับ หรือ จะแนะนำญาติๆให้ไปทานก็ได้นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับก็พบใหม่วิดีโอนะครับสำหรับคนที่ มีคำถามก็ ฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือคนที่ อยากจะเป็นตัวแทนมา เป็นตัวแทนขาย เอโดซี ก็รับสมัครอยู่นะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับพบใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ